คลิปนี้มาทำความรู้จักกับเบ็ทเบตันฟอร์มอโลลากันนะครับ โปเกมอนตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไงเดี๋ยวมารับชมกันนะครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Pokemon Go ทุกคนนะครับ อยู่กับผมโตริโนต้าครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการ PVP ในโหมด Go Battle League ระดับ Great League กับโปเกมอนที่ผมจะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆได้รู้จักคือ เบ็ทเบตันฟอร์มอโลลาครับ ว่ากันว่าของเหลวสกปรกที่ไหลจากตัวของเบ็ทเบตันส่งกลิ่นเหม็นที่น่าสยดสยองมาก เพียงแค่หยดเดียวเท่านั้นก็สามารถเปลี่ยนน้ำทั้งสระให้กลายเป็นน้ำเน่าเสียได้ โดยเบ็ทเบตัน อโลลาเป็นโปเกมอนประเภทพิษและความมืด จึงทำให้แพ้ทางโปเกมอนประเภทดินครับ มีร่างแรกคือแบทเบเตอร์อโลลาเพื่อนๆต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูกในการวิวัฒนาการเป็นเบ็ทเบตัน ส่วนถ้าใครจะเปิดท่าชาร์จที่สอง จะต้องใช้ candy จำนวน ห้าสิบ ลูกกับอีก ห้าหมื่น Stardust ค่า status ของเบ็ทเบตันนั้นจะเด่นในด้านค่า เอช พี เป็นโปเกมอนที่แพ้ทางน้อยและมี moveset ที่ค่อนข้างดีเลยครับ สามารถนำมาเล่นได้ทั้งสายความมืดหรือสายพิษ เอาละครับ ตามมาดูท่า moveset ของเบ็ทเบตันฟอร์มอโลลาที่ผมใช้กันดีกว่านะครับ โดยผมจะใช้ท่าเร็วเป็นท่า Bark Out ส่วนท่าช้าใช้ท่าคลื่นชั่วร้ายกับ Sludge Wave ครับ แต่สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะเล่นสายพิษนั้นให้ใช้ท่าเร็วเป็นท่าโจมตีด้วยพิษ ส่วนท่าชาร์จอาจเปลี่ยนจากท่า Sludge Wave เป็นท่าระเบิดกรดก็ได้เหมือนกันครับ ทีนี้มาดูจำนวนครั้งของการเก็บ Energy สำหรับการปล่อยท่าชาร์จแบบคร่าวๆของเบ็ทเบตัน อโลลากันนะครับโดยให้เพื่อนๆสังเกตระดับค่า เอช พี ของโปเกมอนฝั่งตรงข้ามที่ลดลงเป็น step ถ้าหากลดลง สี่ ครั้ง จะได้ท่าคลื่นชั่วร้าย และ ห้า ครั้งจะได้ท่า Sludge Wave ครับ ในการจัดทีม ผมจะนำนิโดควีนมายืนในตำแหน่ง lead ตัวแรก โดยมีเบ็ทเบตัน อโลลาเป็นตัว safe switch และซิรุสึคินเป็นตัว cover รอซ้อนอีกทีครับ สำหรับทีมโปเกมอนชุดนี้ เป็นทีมที่จัดขึ้นมาเพื่อดูรายละเอียดของเบ็ทเบตัน อโลลานะครับ ซึ่งมันอาจเป็นทีมที่ใช้ได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องลองนำไปปรับแต่ง หรือทดลองจัดทีมกับโปเกมอนตัวอื่นๆ ให้เข้ากับสไตล์การเล่นของเพื่อนๆดูนะครับเอาละครับเพื่อนๆ ถัดจากนี้จะเป็นตัวอย่างของการ PVP นะครับ โปเกมอนตัวนี้จะดีหรือไม่ดียังไงเพื่อนๆลองตัดสินใจนะครับ แล้วมาฟังความคิดเห็นของผมในช่วงท้ายคลิปกันอีกที และตอนนี้เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเบ็ทเบตันฟอร์มอโลล่าเป็นโปเกมอนที่ใช้เล่นได้หลากหลายเลยครับจะเล่นสายความมืดก็ได้หรือจะเป็นสายพิษก็ดีเหมือนกันแต่ถึงอย่างนั้นแม้ตัวโปเกมอนเองจะแพ้ทางน้อยแต่ก็เป็นการแพ้โปเกมอนที่มีท่าโจมตีประเภทดินซึ่งผมพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่ามีโอกาสเจอแทบทุกตาเลยครับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะนำเบ็ทเบตัน อโลลามาจัดทีมควรหาโปเกมอนมาแก้ทางตรงจุดอ่อนนี้ด้วยนะครับแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับโปเกมอนตัวนี้สามารถพิมพ์เข้ามาพูดคุยได้ทางคอมเมนต์นะครับและก่อนจะจากกันไปขอบคุณสำหรับการสนับสนุนไลค์คอมเมนต์ในทุกๆช่องทางด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้โชคดีเจอโปเกมอน shiny เยอะๆนะครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ